สวัสดีครับทุกคนผมบิวผมช่องเมลงโม้นะครับ วันนี้ผมได้ไปเจอ decklist แปลกๆมานะฮะ ก็คือเป็น decklist ของ Link Joker สกีเซ่นั่นเองนะครับ เรามาดู decklist กันเลย ผมไม่มั่นใจอ่าเป็นช่วงที่ อี บี ศูนย์ เจ็ด เพิ่งออกนะครับ เป็น meta ช่วง อี บี ศูนย์ เจ็ด เพิ่งออก คือของทางไทยอ่ะมันจะออกการ์ดต่างจากญี่ปุ่นก็คือถ้าเป็นแบบดูตามเนี้ย ก็คือ Premium Collection มันเพิ่งออกใช่ไหมไอ้บล็อกแบบไอ้บล็อกแรกที่แบบเทพชี้ เทพชี้ตัวไอเทพชี้โมเฟซ่าแล้วก็กัสทิวออกอ่ะ ของไทยมันออกตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนไอ้ลิงโจ๊กเกอร์บล็อกนี้อีกใช่ไหมแต่ของญี่ปุ่นอ่ะมันออกตอน อี บี ศูนย์ เจ็ด ก็ meta อาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวม deck มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คิดไว้ซะว่าเป็น deck ที่ออกมาในชุดเออพรีเมียมตอนที่เก่งตอน Premium Collection แล้วกัน แต่ว่าผมงงว่าตอนนั้นไอ้ตัวนี้มันออกมาแล้วเหรอ เพราะว่าตอนนี้ผ่านมาเกือบเกือบจะปีแล้วนะ ไทยมันยังไม่ออกมาเลย เกือบสองปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ไอ้ศูนย์เจ็ดออกอะไทยยังไม่เอาตัวนี้ออกมาเลย ก็บอลทางบูชีครับเอามาออกมาด้วยนะครับนะ ไม่ใช่อะไรหรอก Chaos พิน Chaos Standard กูได้เกิดสักทีนะ โดนตบเป็นลูกอยู่เนี่ย ก็กีเซ่ครับ ตีโซนก็ใส่เซรอสดากอนห้าใบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เป็น Global สี่ เอามาล็อกนะฮะ หน้าที่ก็น่าจะแค่เอามายื้อ เพราะว่าไอเทคบวกพลังข้างล่างน่าจะไม่ได้เป็นที่สนใจอะไรมาก แล้วก็นี่ครับผมใส่ Chaos Universe มาสองใบนะครับ ใส่มาคู่หนึ่ง แล้วก็ใส่ เอ่อ Brick Crunch มามา Omega Lock หนึ่งคอลัมน์นะฮะ ก็เอามายื้อ ใบนี้ครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นใครใส่กัน เพราะว่ามาขอ heart พลัง หนึ่งหมื่น ซึ่งฟิสเลย์พลัง หนึ่งหมื่น ตัวนี้ครับ เป็น Clay Element นะครับ มีเทคบอกว่า counter blast หนึ่ง ถ้า heart ติด ถ้า heart มีพลังเป็น หนึ่งหมื่น ต่ำกว่า ตัวมาบวก ห้าพัน แล้วเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เทคล่างครับบอกว่าเมื่อโจมตี hit Vanguard เอา heal หนึ่งใบจาก drop zone ขึ้นมือ ถ้า heart เรามีพลังเป็น หนึ่งหมื่น ต่ำกว่า เอามา heal ขึ้นมือเพื่อเร่ง G guard นั่นเอง ซึ่ง G guard จะใส่ใบเดียว ก็ <laughs> คือใบนี้นะฮะ Cosmo Reed เทคบอกว่าเมื่อลงช่องการ์ด counter blast หนึ่ง คู่แข่งเลือกล็อก rear guard แถวหลังตัวเองหนึ่งใบ ถ้าล็อก shield บวกห้าพัน บังคับล็อกนะครับ ก็หลักๆก็คือน่าจะเอามาจั่ว แล้วก็ใบนี้ครับบอกว่า เมื่อลงช่อง vanguard ถ้า heart เป็นพลัง หนึ่งหมื่น ต่ำกว่า เอา drop zone หนึ่งใบที่เป็นเกรดสามขึ้นมือ ก็เอามาวนการ์ดที่เราจะเอามาทิ้ง stride นั่นเองนะ มาดูที่องค์ประกอบของ deck ข้างในกัน ก็จะใส่เป็นฟริสเลย์สี่ใบ อดีตตัวยืนของภาคเมสยานั่นเอง อดีตตัวยืนเมสยานั่นเอง ก็ถ้าใครจำได้ครับช่วง ช่วงแรกๆก่อนที่เมสยาจะมีฐานสองอ่ะ ก็จะยืนตัวนี้ เพราะว่าเป็นตัวยืน van ที่เก่งสุดของลิงโจ๊กเกอร์นะฮะ ตอนที่ออกก็คนไม่ค่อยสนใจอะไรมากครับ เพราะตอนนั้นน่าจะสนใจกันที่เกรนออสกับเคียออสกันมากกว่า นี่ครับฟริสเลย์เทคบอกว่า limit break ครับ เมื่อการ์ดแข่งถูกล็อกบวก สามพัน อย่าไปสนใจมากครับ ไฮไลท์คือเทคล่าง เทคล่างบอกว่าเมื่อมีการเข้า damage zone ล็อก rear guard เพียงหนึ่งใบ เป็นการ์ด เป็นการจัดเกมที่ ถ้าใครคิดว่ากิฟฟินน่าเกลียดแล้วไอ้ตัวนี้น่าเกลียดกว่าครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยิงทิ้งครับ มันล็อกเลย ก็คือสมมุติ เออสมมติ rear guard ปกติมันจะมีสองเลนใช่ไหมเอาเลนซ้ายตีปุ๊บโดน damage ไอ้นี่ล็อกเลนขวาอ่ะคู่แข่งเสียเลนตีฟรีหนึ่งเลนแล้วมันจะไม่ใช่แค่ wave เดียวครับอาจจะโดนเพิ่มสักอาจจะแบบตัดโอกาสทำ wave สัก wave สอง wave หรือว่า deck ประเภทที่แบบเออต้องการ rear guard เต็มบอร์ดเงี้ยเพื่อเกิดเอฟเฟกต์ก็จะหายไปเลย หรือพวก deck ทำ wave ต่างๆนานาก็จัดว่าเป็นตัวยืนที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับเทคลองมันเก่งมาก แถมยืนแค่หนึ่งหมื่นอีกก็เอามาใช้กับสองตัวนี้ได้อีกนะเก่งครับเก่ง แล้วก็แบบ hand trap ได้ด้วย เพราะว่า limit break มันเมื่อมีการเข้า damage zone ใช่ไหมเมื่อมีการล็อกใช่ไหมบวกสามพัน combo กับจีการ์ดอ่ะสมมติติดอ่ะก็ยืนอย่างมากก็หมื่นหกอ่ะหมื่นหกหมื่นเก้าอะไรเงี้ยก็ทำ hand trap ได้ดี ยื้อได้นานพอที่จะให้กีเซ่ไปให้กีเซ่ลงนะฮะ ต่อมาก็ Lady Gunner แห่งดาวนิวตรอนเนาะบอกว่าลง van หรือ rear ล็อก rear guard เราหนึ่งใบแล้วก็ล็อกฝั่งตรงข้ามอีกหนึ่งใบ เท่าที่ดูอ่ะองค์ประกอบวิธีการเล่นของ deck เนี้ยน่าจะเป็นการเออล็อกฝั่งตรงข้ามเพื่อยื้อเวลานะน่าจะเก่งพวก deck ประเภทที่เน้น rear guard ส่วนพวก deck ที่ Vanguard เก่งเช่นพวกไดเมนน่าจะสู้ยาก ก็ถือว่าเป็น deck ที่น่าสนใจใบนี้ครับ เออมันชื่ออะไรนะ Gravity Collapse Dragon อ่าถ้าจำไม่ผิด บอกว่า van rear เมื่อตี hit ดู top deck ห้าใบนำ Cyber Dragon เกรดสามหนึ่งใบ call หรือว่า ride ทับช่องที่มันอยู่ในสภาพ rest จากนั้นสับกอง น่าจะเอามาเร่ง Superior Ride เป็นฟรีสเลย์นะฮะ แต่ส่วนตัวผมผมมองเอาจริงนะ ผมมองว่าตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่ามันพึ่งดวงแล้วก็เหมือนคู่ฮิตมากกว่า แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเผื่อแบบอยากกัก dam ฝั่งตรงข้ามเนี้ยเพราะแบบอ่ะถ้าแบบโดน Superior Ride อ่ะ แล้วยิ่งในตอนนี้เขาเปลี่ยน ruling แล้วใช่ไหม ก็คือถ้าเราได้ยิงเกรดสามค้างมา turn เนี่ยเราจะสามารถ stride ได้ ถ้าสมมติคู่แข่งยิงในเกรดหนึ่งเนี้ยแล้วเราตีตัวเนี้ยตีฮิตปุ๊บอะเราก็ได้ stride ก่อนแน่นอน คู่แข่งก็ไม่ค่อยอยากให้ฮิตเท่าไหร่ ก็น่าจะการ์ดแล้วก็เป็นการกัก dam เอ้ย <laughs> เป็นการกัก dam คู่แข่งไปในตัวนะ ตัวนี้ก็ก็น่าจะน่าสนใจถ้าจั่วขึ้นมา ride ได้นะใส่สี่นะแล้วก็ตัวนี้ครับจำชื่อไม่ได้แต่จำเทคได้ครับเทคมันบอกว่าอ่าแป๊บนึงฮะเมื่อลงช่อง van หรือ rear เอ้ยเมื่อลงช่อง rear counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็เลือก rear guard ไปหนึ่งใบล็อก จากนั้นเราจั่วการ์ดสองใบ เอามาจั่วนั่นเอง น่าจะเอามาจั่ว <laughs> เพราะว่านึกหน้าที่อื่นไม่ออกจริง เพราะว่าเอามาจั่วนะฮะแล้วก็ใบนี้ครับ เอ่อ อดีตตัวตัวหลักของ Link Joker แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับสำหรับสาย Star Vader ก็คือโฟตอนนั่นเอง ลง rear ถ้าแข่งมีการถูกล็อกล็อกเพิ่ม ง่ายๆโง่ๆนี้แหละครับ เก่ง แต่เก่งนะเอาจริง ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนใช้กันอยู่ เพราะว่ามันล็อกง่าย ต่อมาครับเป็น Grab Hand Gorilla เทคมันบอกว่า van rear เมื่อถูกโจมตีบวก ห้าพัน ก็จะเป็นตัวเกณฑ์หนึ่งยืนหมื่นหนึ่งฝั่ง turn ฝั่งตรงข้ามเอง หน้าที่ก็น่าจะพอเดากันได้ครับ เอาเอามากันการโดนแห่นั่นเอง หน้าที่น่าจะมีแค่นั้น ส่วนตัวนี้ครับ promo ติดชื่อ Deleter แต่เสือกอยู่ใน deck Star Vader งงเหมือนกัน เทคบอมบอกว่า เมื่อลงช่อง rear guard soul blast หนึ่งจะจบใน end phase คู่แข่งคู่แข่งจะหงายหน้าการ์ดไม่ได้ ก็ปลดล็อกปลด delete หงาย dam ไม่ได้ หลักๆคือเอามากัน เอามาการปลดล็อกครับ ก็คือ Omega Lock จิ้ม Omega Lock ทั้งบอร์ดนั่นเอง คือเก่งมากๆนะครับนะจิ้ม Omega Lock ฟรีโดยเสีย soul เข้าไปเนี่ย คือแบบเกนดิออสไม่ต้องทิ้งมือทำอะไรนั่นนี่ไอ้เหี้ยนี่ลงมา soul blast ทำได้เลย โกงครับโกง เอามา combo คู่พวกนี้เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยอย่างฟริสเลย์อย่างกรูบอลเนี่ยมันล็อกได้แค่ มันล็อกได้แค่รอบเดียวแต่ถ้ามีตัวนี้มาก็เพิ่มโอกาสโอเมเอ้ยไม่ได้เพิ่มโอกาสเพิ่มการ Omega Lock แล้วก็ยื้อเกมเข้าไปอีกทำให้แบบ เราเข้าใกล้ไอ้นี่เข้าไปมากกว่าเดิมโดยที่แข่งทำอะไรเพิ่มไม่ได้นะฮะก็ถือว่าเก่งครับใส่สี่แล้วก็ทิ้ง stride ครับก็ทิ้ง stride ครับ เพราะว่า deck เนี้ยยืนยืนเป็นฟิสเลย์ไม่น่าดีเพราะน่าทำอะไรใครไม่ได้ หรือถ้าใครอยากเล่นสายแก๊กแนมก็ยืนฟิสเลย์ก็ได้นะฮะแต่เขาก็ยังใส่สี่น่าจะเอามา stride ต่อมาครับซิงค์ตอนแรกผมก็งงว่าใส่ไอ Universe ทำไม ตอนนี้รู้แล้วใส่ซิงค์มาเพื่อให้ van ติด Chaos ใช่ไหม แล้วก็กด text ซิงค์ได้หงาย dam สอง soul charge สองเอามาเป็นตัวคืน cost นั่นเองนะใส่สามใบ แล้วก็ตัวเริ่มครับนีออนกิเซ่ครับ เทคก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ แต่ผมขออ่านซ้ำให้แล้วกัน เทคมันบอกว่าเมื่อถูก ride ทับ เอากลับเข้า G Zone ในสภาพหงายจะไม่นับ text effect ติด G Break จะไม่นับนะครับ แล้วก็ G Zone เพิ่มเอฟเฟกเปลี่ยนเอฟเฟกการเพิ่มพลังของ trigger ให้กลายเป็นเลือกเซรอดากอนหนึ่งใบแล้วเอาไป bind ก็คือเช็ค trigger ปุ๊บจะไม่ได้บวกพลัง แต่เป็นการเอาเซรอดากอนไป bind zone แทนนะฮะแล้วก็ G Zone เซรอดากอนใน bind zone จะไม่ถูกย้ายไปที่อื่น แล้วก็เทคล่างครับ Ultimate Strike Ultimate Strike เป็นกีเซ่ก็คือด้านหลังมันนั่นเอง อุ้ย ถ้า Vanguard เป็นเกรดสามครับ แล้วแล้วเรามีเซรอดากอนห้าใบใน bind zone เลือกการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ Vanguard หนึ่งใบทิ้ง เอ่อ vanish การ์ดบน circle อื่น ทั้ง Vanguard soul และ G Zone flip flip ก็คือพลิกการ์ดใบนี้ครับ แล้วก็ stride ลงช่อง van ก็คือจะ flip ให้กลายเป็น เอ่อเทพมังกรการทำลายล้างกีเส้นเองก็คือใบนี้นะฮะคำถามสำหรับคนที่เพิ่งมาตาม format ไอใบนี้มันเก่งยังไง อ่าเดี๋ยวผมอ่านเทคให้ฟังครับ เทคบอกว่าเมื่อลงช่อง van ครับ เลือกเซราดากอนใน bind zone ห้าใบ call ช่อง rear guard ที่ต่างกัน ก็คือเราเช็ค trigger ปุ๊บ bind พวกนี้ bind ครบห้าใบปุ๊บ Ultimate Strike เป็นกีเซ่ลงมา แล้วก็ call ไอพวกนี้ห้าใบลง rear guard เทคบอกว่า คุณไม่สามารถ ride ไม่สามารถ call rear guard ใบอื่นนอกเหนือจากเซราดากอนได้ unit ทั้งหมดของคุณจะไม่ถูกกลับเข้า G Zone และไม่สามารถได้รับเอฟเฟกของการคุก จะไม่สามารถได้รับเอฟเฟกต์อื่น นอกเหนือจากเอฟเฟกต์ของอยู่นี้และเอฟเฟกต์ของ guardian ได้ แล้วก็ rear guard คุณไม่สามารถถูกโจมตี ก็คือไม่จะยิงค้างบอร์ดนั่นเอง ตีใต้ลายก็ไม่ได้ ยิงก็ไม่ได้บายก็ไม่ได้ ล็อกก็ไม่ได้นะก็คือจะค้างบอร์ดอย่างนั้น และไฮไลท์ไม่ใช่ จุดเด่นของตัวนี้ครับ ไอตัวนี้อาจจะไม่เห็นแต่ว่ามันยิงสามหมื่นนะ จุดเด่นของตัวนี้ไม่ใช่การยิงสามหมื่นไม่ใช่การที่คุณจะมี rear guard ที่ไม่ออกจากสนาม ไม่ใช่การที่คู่แข่งทำลายบอร์ดคุณไม่ได้ แต่จุดเด่นของมันอยู่ตรงนี้ครับ เริ่มต้น turn คุณยิง <laughs> ใส่ฝั่งตรงข้ามตามหน่วยเซตแล้วก็ในช่อง rear guard ใช่ครับ ยิงห้า dam นั่นเอง นะ ก็คือจะเป็น deck แนวทำ quest ครับ ยื้อเช็คเจอ trigger ครบห้าใบปุ๊บ ลงใบนี้ลงมา ยิงค้าง turn หนึ่งแล้วก็เข้า turn ปุ๊บยิงห้า dam ชนะจบ ไอไอนีออนกีเซ่ก็เลยไอพวก deck กีเซ่ก็เลยจะเก่งเวลาอยู่กับพวก deck ประเภท deck ยื้อ ทั้งหลายนะครับ ก็ยื้อรอเช็ค trigger ครบห้าใบ หรือไม่ก็เช็ค deck ประเภทที่เช็ค trigger ออกบ่อย เช่นแองเฟเป็นต้นนะ ส่วนวิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากครับ เล่นแบบกัก dam เพราะว่าถ้าคู่แข่งไม่มี dam อ่ะก็จะเล่นอะไรไม่ได้ใช่ไหมเพราะยังไงเราไม่ต้องแคร์เรื่อง damage มากหรอก เพราะว่า ยังไงกีเซ่อะ มันก็ ยังไงกี เซ่มันก็ยิงห้า dam อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องเล่นตี dam เขามาก playstyle ของ deck เนี้ยก็จะเป็นประมาณแบบ เอ้ยไม่ใช่ deck นี้ดิต้องพูดว่า playstyle ของกีเซ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบให้คู่แข่งศูนย์ไม่ก็ห้า dam หนึ่ง ให้คู่แข่งมีศูนย์ถึงหนึ่ง dam จากนั้นก็ ไม่ต้องทำอะไรมากครับนะก็ตี ตี rear ตีนั่นนู่นนี่ไป ใช่ไหมตี rear ตีข้างตี ไปรอเช็ค trigger ครบห้าใบเช็คเสร็จปุ๊บ ultimate strike กีเซ่ลงมา แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรครับอาจจะตีมั่งเพื่อเอามือ แล้วก็แบบมันยืนสามหมื่นใช่ไหมตีเข้ายากอยู่แล้ว ตีก็ยืนหนักกว่าชาวบ้านประมาณหมื่นกว่า หมื่นแปดเกือบสองหมื่นอ่ะ ก็รอพอเข้า turn แล้วปุ๊บก็ยิงแค่นั้นเองครับ ก็มาแนว deck ยื้อนะฮะซึ่งก็เล่นคู่ก็เหมาะสมกับแนวทางของลิงโจ๊กเกอร์ที่เน้นล็อกแล้วก็ยื้อดีทำให้การล็อกของลิงโจ๊กเกอร์มาดูมีความหมายขึ้นมา ก็คือยื้อเพื่อรอลงกีเซ่นั่นเอง ก็จะเป็นแนวทางสำหรับการเล่น deck นี้นะฮะ ส่วน trigger ก็จะใส่เป็น cri เอาจริงเราไม่ต้องแคร์เรื่อง trigger ที่มันประเภทแบบมีเอฟเฟกต์หรือแบบบวกพลังหรอก เพราะว่ายังไงพลังมันไม่ส่งผลอยู่แล้ว เราต้องใส่การ์ดที่ shield หนาๆเข้าไปก็จะใส่เป็น cri เออไอ้นี่ครับ cri cri แปด cri หกนะฮะ cri shield เหมือนห้าหก draw พี จี สี่ draw ยัสโซน่าจะเอามาเติม soul นะสอง แล้วก็ heal สี่ตอนนั้นยังไม่มี heal เกรดสามนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ผมว่าน่าจะยังไม่น่าจะไม่ต้องการหรอกว่า heal เกรดสามต้องการ heal นี่แหละ ก็จบแล้วผมสำหรับคลิป deck สายฟริสเลกีเซ่นะครับ อ่ะใครหลาย ๆ คนอาจจะรู้ว่ามันมี deck นี้แต่ว่าผมเพิ่งมาเห็นนะ แล้วก็มองว่าเออ deck มันน่าแปลกก็น่าสนใจดีสำหรับใครที่แบบเล่นพรีเมียมแล้วเบื่อ Chaos นะฮะก็ลองเล่น deck นี้กันได้นะครับ ผมมองว่า deck มันก็เล่นสนุกดีนะ ถ้าเจอพวก clan แบบ พวก deck ประเภทแบบพึ่ง rear เพิ่งเรียนแล้วไม่มีปลดล็อกเนี่ยเจอ deck นี้ไปน่าจะงอน่าจะหงอยอยู่ เช่นพวกเจเนแบบเลกาเลียเงี้ย ดูอาร์ตเงี้ยเจอเด deck นี้จะเงียบอยู่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ผมสวัสดีครับ